ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามมาซะแล้วสำหรับ light novel นะครับเล่มที่ 15 บทที่ 3 สนามรบอันดุเดือด จากคลิปที่แล้วกาดาล่าเขาเข้าตาจนจึงได้ใช้ระบบระเบิดตนเองทำให้ไม่รู้ว่าชะตากรรมของเขาในตอนนี้เป็นอย่างไร และบทก็ตัดมาฝั่งของกาบิล กาบิลเองก็กำลังทำศึกที่เสียเปรียบ กาดิมก็แข็งแกร่ง แต่อันตรายที่ยิ่งกว่านั้นก็คือบาลากาที่ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยพลังของคิเมล่าไนแล้ว แทบจะเป็นคนละคนกับเมื่อสักครู่นี้เลย พลังนั้นแม้แต่กาบิลในตอนนี้ก็ยังดูถูกไม่ได้ ถ้าเทียบกันแล้วแค่ปริมาณพลังงานกาบิลก็เหนือกว่าเล็กน้อย ต่อให้นับรวมเลเวล วิชาของหอเข้าไปด้วยแล้วกาบิลเองก็ยังมี ฝีมือที่ดีกว่า แต่ว่าพลังโดยรวมกลับไม่ได้ต่างกันมากนัก ถ้าไม่ประมาทเราก็สามารถเอาชนะได้อยู่หรอก แต่นี่ศัตรูกลับมีถึง2คน กาดิมที่คอยโจมตีจากระยะไกล ก็เป็นตัวเกะกะ กาบิลก็เลยโจมตีบาลาก้าไม่ได้สักที แล้วกาบิลก็มีเรื่องที่ต้องกังวลด้วย นั่นคือโซกาที่กำลังต่อสู้อยู่กับลูกน้องของกาดิมหนึ่งในสามนายพล หงแดงนาซิม ดูเป็นคนเก่งที่ทัดเทียมได้กับแม้กระทั่งจอมมารท่าทางจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับจอมมารเฟ และกาบิลเองก็มองว่าพลังใกล้เคียงกันด้วย ดังนั้นจึงประเมินว่าโซกะไม่น่าจะสามารถเอาชนะได้ โซกะก็มีพลังเพิ่มขึ้น มาจากการวิวัฒนาการของกาบิลด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็แข็งแกร่งจนเรียกได้ว่า เป็นคนที่มีฝีมือแม้แต่ในบรรดาของมนุษย์มังกรระดับสูงด้วยกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นไปได้แค่เหล่าค้าที่ลองมาจากพวกจอมมารถ้าให้สู้กับจอมมารตัวจริงก็ยังมีพลังไม่เพียงพอ ไม่มีหวังที่จะชนะได้เลย ที่ตอนนี้โซกะยังคงมีชีวิตอยู่ก็เพราะว่านาชิมยังคงสนุกอยู่กับการทรมานโซกะอย่างโหดเหี้ยม กาบิลสังเกตเห็นเรื่องนั้นจึงได้รีบร้อนอยากจะเข้าไปช่วยน้องสาวของตนเอง แต่กาดิมกับบาลากาก็เป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง กาบิลจึงได้คิดในใจว่าขอโทษทีนะคุณน้องสาวทนอีกหน่อยเถอะ กาบิลก็สวดภาวนาไปพลางตั้งสมาธิกับคู่ต่อสู้ของตน แล้วกาบิลเองก็ต้องช็อกยิ่งกว่าเดิม เกิดลำแสงขึ้นมาบนพื้นดิน แล้วคนที่อยู่ตรงศูนย์กลางตรงนั้นก็คือ ตัวของอาจารย์กาโดล่า กาบิลที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ตะโกนออกมาว่าท่านกาโดล่า กาบิลก็ตกใจจิตสื่อสารของเขากับกาโดล่าก็ไม่สามารถติดต่อกันได้ มันก็หมายความว่าในเรื่องที่อันตรายก็คือ เห็นเงาของคนขนาดเล็กได้ลุกขึ้นมายืนอีกครั้ง แม้ว่าจะเต็มไปด้วยบาดแผล แต่โกซาลินซึ่งเป็นหนึ่งในสามนายพลก็ยังคงอยู่ กาบิลที่ซ่อนความแตกตื่นไม่มิดได้ถูกหอกของบาลาก้าพุ่งเข้าใส่ ในตอนนั้นบาลาก้าได้พูดว่า เอาเอาเอาเบนความสนใจไปจากข้าแบบนี้ จะสบายเกินไปแล้วมั้ง เมื่อได้ฟังเช่นนั้นกาเบรียลก็ตอบว่าแค่ฮ่าฮ่าแน่นอนจงรู้ไว้ซะว่าอย่างเจ้าน่ะไม่ใช่คู่มือของข้าหรอก แม้ว่าปากจะตอบกลับไปแบบนั้นแต่กาเบรียลก็ไม่ได้สบายเลยสถานการณ์เสียเปรียบอย่างเต็มเป่าในหัวของกาเบรียลก็เริ่มจะมีคำว่าถอยทัพโผล่ขึ้นมาแล้วแต่ว่าในตอนนั้นนั่นเองที่ทัพหนุนซึ่งกาเบรียลก็ไม่คาดคิดได้มาถึงตอนนั้นมีเสียงพูดว่าไงดูลำบากนะให้ข้าช่วยเอาไหม แม้ว่าจะคาดไม่ถึงแต่ก็เป็นคนที่กาเบรียลรู้จักดีและอีกคนก็พูดว่าให้ตายสิไม่ซื่อตรงเอาซะเลยนะทั้งที่ร้องขอให้เมลิมส่งตัวมาเพราะว่าเป็นห่วงแท้ๆเธอคนนั้นราชินีผู้งดงามผู้ปกครองแห่งผืนฟ้า เมื่อได้เห็นทั้งสองคนกาเบรียลจึงได้พูดออกมาว่าท่านคาเลออนท่านเฟ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ กาเบรียลได้ถามออกมาด้วยความตกใจซึ่งคาเลออนก็ได้หัวเราะตอบกลับมาว่าเฮ้อเฮ้อไว้คุยกันทีหลังได้ไหมก่อนหน้านั้นก็มาจัดการกับเจ้าพวกนี้กันก่อนเฟเองก็เห็นด้วยเช่นเดียวกันกับความคิดของคาเลออนจึงได้พยักหน้าตอบรับออกมาน้อยๆเป็นพันธมิตรกันแล้วจะส่งกองทัพหนุนมามันก็ไม่แปลกใช่ไหมล่ะพวกข้าเองก็จะขอเข้าร่วมด้วยอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของท่านเบนิมารุนา หน่วยกำลังรบของราชาสรรพศาสตร์คาเลออนก็มีจำนวนไม่ถึงร้อยแต่แค่คนเดียวก็รับมือกับศัตรูได้เป็นพันและกลุ่มปีกสวรรค์ซึ่งเป็นองครักษ์ส่วนตัวของเฟเองก็เช่นเดียวกัน แม้ว่านักรบเผ่าฮาปี้จะหาได้ยากแต่ฝีมือก็รับประกันได้ถึงจำนวนจะมีน้อยแต่ก็เป็นกองทัพหนุนที่พึ่งพาได้อย่างถึงที่สุดแล้วและกาเบรียลจึงได้ตอบว่าขอรบกวนด้วยก็แล้วกัน กาเบรียลเขาจึงได้เลิกหนักใจและยอมรับสถานการณ์พอติดต่อไปขอคำสั่งจากเบนิมาโลก็ได้รับคำตอบกลับมาในทันทีสถานการณ์ทางนั้นก็กำลังตรวจสอบผ่านสายตาของมอสอยู่อย่าประมาทล่ะ เจ้ากาเดียมนั่นต้องวางแผนอะไรสักอย่างอยู่คอยระวังเจ้าพวกทหารปลายแถวเอาไว้ด้วยเบนิมาโลได้สั่งการตรงประเด็นไม่ได้มาระบุยิบย่อยให้กับใครจับคู่ต่อสู้กับใครแต่บอกมาแค่ประเด็นสำคัญซึ่งแบบนั้นก็กลับทำให้กาเบลดีใจมากกว่า เพราะรู้สึกว่าตนเองได้รับความเชื่อใจและหวังพึ่งและกาเบลจึงได้พูดออกมาว่าถ้างั้นก็ขอฝากรบกวนท่านคาเลออนรับมือกับผู้นำกองทัพของศัตรูให้หน่อยเมื่อได้ยินเช่นนั้นคาเลออนก็ตอบว่า เฮ้อเฮ้อเข้าใจดีเหมือนกันนี่เจ้านั่นน่ะเป็นความเสื่อมเสียของเผ่าไลแคนโทบนึกว่าตายอยู่ข้างนอกไปนานแล้วซะอีกตกใจเลยนะเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่ ข้าจะจัดการเผด็จศึกให้เรียบร้อยเองคาเลออนก็ตั้งใจเอาไว้แบบนั้นตั้งแต่แรกแล้วจึงได้ตอบรับคำชี้แนะของกาเบลด้วยความปลื้มปิติยินดีแล้วในตอนนั้นเฟย์จึงได้พูดว่าถ้างั้นคู่มือของข้าก็คือแม่นกคนนั้นสินะ ถึงจะพูดแบบนั้นตัวของเฟย์เองก็เป็นเผ่านกอยู่เหมือนกัน กาเบลก็คิดแต่ก็ไม่ได้โง่พอถึงขนาดที่พูดออกมา อีกอย่างเขาก็เป็นห่วงโซกาผู้เป็นน้องสาวด้วย ข้อเสนอของเฟย์จึงเป็นที่ต้องการพอดี และกาเบลจึงได้พูดว่าขอรบกวนได้ไหมขอรับ กาเบลก็ขอร้องด้วยท่าทีที่เกินจริง และตัวของเฟย์จึงได้ตอบว่าถ้างั้นข้าไปแล้วนะ ปลายทางที่เฟย์ได้เหลือบส่งสายตาให้ก็คือปีกแฝดทั้งสองคน และเฟย์ก็กล่าวว่าฝากที่เหลือด้วยล่ะ เมื่อเฟย์ได้กล่าวเช่นนั้นปีกแฝดทั้งคู่จึงได้ตอบออกมาว่า ขอให้มีชัยค่ะท่านเฟย์ เฟย์ได้ยินเช่นนั้นจึงได้พยักหน้าและบินออกไป ปลายทางที่มุ่งหน้าไปนั้นก็คือหงแดงนาซิม นาซิมที่ทรมานโซกาอยู่ก็ได้สังเกตเห็นผู้ที่เข้ามาขัดขวางอย่างกระทันหัน ในตอนนั้นนาชิมจึงได้พูดว่าเฟย์ราชินีที่แท้จริงก็คือข้าผู้นี้ วันนี้แหละจะขอชำระแค้นที่สะสมมาอย่างยาวนาน นั่นคือเรื่องที่ตัวเฟย์เองก็ยังคงไม่รู้ นาซิมก็คือพี่สาวฝาแฝดของเฟย์ นาซิมที่เกิดขึ้นมาเป็นพวกกลายพันธุ์พร้อมด้วยพลังมหาศาลช่างน่าเสียดายที่ไม่มีความสามารถในการสืบพันธุ์สำหรับเผ่าฮาปี้ที่มีแต่ผู้หญิง จึงไม่ยอมรับตัวของราชินีที่ไม่สามารถให้กำเนิดบุตรได้ ตัวของนาชิมเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แค่ไม่มีคุณสมบัติที่จะได้เป็นราชินีเท่านั้น ซึ่งราชินีในตอนนั้นก็มองว่าเรื่องนี้ก็อาจจะกลายเป็นรากเหง้าแห่งความโชคร้ายในภายหลังจึงได้ตัดสินใจเนรเทศลูกสาวของตนเองออกไป ระหว่างที่ล่อนเล่อยู่นั้นก็ได้พบเข้ากับกาดิม แล้วไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไรที่นาชิมได้สะสมความโกรธความอาฆาตแค้นที่มีต่อพี่น้องร่วมสายเลือดเดียวกันเอาไว้ เพราะเฟย์ที่เป็นเป้าหมายได้มาอยู่เบื้องหน้าแล้ว นาชิมจึงได้ลิ้มรสกับความรู้สึกที่แปลกประหลาดที่ยินดีระดับคนที่เกลียดชัง ขณะที่บินเข้าไปโจมตีใส่เฟย์เห็นทั้งสองคนจากที่ไกลๆแล้วคาเลออนก็ได้เอ่ยออกมาอย่างเร่งรีบว่า เอาล่ะทางนี้ก็มาเริ่มกันบ้างเลยดีไหม เมื่อได้ฟังน้องชายพูดเช่นนั้น กาเดมจึงได้พูดออกมาว่า อย่ามาดูถูกกันนะไอ้เจ้าเด็กเหลือขอ คาเลออนไม่ได้สนใจคำพูดของกาเดมเขาจึงได้พูดออกมาว่า ดูเหมือนว่าฝั่งของเฟย์เองก็ได้คู่มือที่เป็นเพื่อนร่วมสายเลือดเหมือนกันโชคชะตามันก็งี้แหละนะ นี่ถ้าไม่ยกทัพมาช่วยก็คงไม่ได้มีโอกาสแบบนี้แล้ว พอได้ฟังเช่นนั้นกาเดมจึงได้ถามว่าโอกาสเหรอ กาเดมพูดออกมาด้วยความสงสัยและคาเลออนก็พูดว่า จะแสดงฝีมือให้เห็นว่าข้านี่แหละเก่งกว่าที่สุดในบรรดาไลแคนโทปด้วยการฆ่าเจ้ายังไงล่ะ พอได้ฟังเช่นนั้น กาดิมก็ตอบว่าทำปากดีนะเจ้าเด็กเหลือขอนั่นมันคำพูดของข้าคนนี้ต่างหาก คาเลออนกับกาดิมก็มีนิสัยและคำพูดจาที่คล้ายคลึงกันทั้งคู่ และนิสัยแบบนั้นมันก็ทำให้เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ อย่างที่คาเลออนได้พูดนี่คือศึกแห่งโชคชะตา และคาเลออนจึงได้พูดว่าจะลุยแล้วนะพอกล่าวเช่นนั้นคาเลออนจึงได้เริ่มลงมือทันทีและ กาดิมก็ตอบมาว่ามาสิจะแสดงให้เห็นเองว่ามันคนละชั้นกัน คาเลออนก็ได้ใช้ unique skill กลายร่างสรรพสัตว์ในทันที เพื่ออยู่ในร่างจริงของบิสวัตเตอร์คาเลออนได้ทุ่มกำลังตั้งแต่แรกเริ่ม เตรียมสู้ศึกเต็มอัตราทางของกาดิมเองก็ได้ใช้พลังของเสือขาว ที่ไม่เคยได้แสดงให้เห็นในการต่อสู้กับกาบิลออกมา พยัคฆ์ผู้ทรนงผู้สวมเครื่องแบบของทหารจักรวรรดิพุ่งตรงเข้าโรมรันกับราชาสรรพสัตว์ ในสนามรบก็มีกันสองคู่จึงได้เกิดสนามพลังจากการปะทะกันของพลังงานมหาศาล กาบิลก็มองดูจนแน่ใจเหล่าคนที่มาช่วยเป็นกองหนุน เคลื่อนไหวตามคำสั่งของเบนิมาโลไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร คู่เลในหรือฮิเรลเองก็ยังเชื่อฟังคำสั่งจากโดบหัวหน้าหน่วยเบกซัสไนท์ของกาเซล นี่คือการตัดสินใจของเบนิมาโลที่มองว่า แม้ว่าจะออกคำสั่งได้อย่างถูกต้องอย่างแม่นยำ แต่รายละเอียดเล็กน้อยก็ควรจะให้คนที่อยู่ตรงหน้างานจัดการมากกว่า ซึ่งกาเบรียลก็สนับสนุนการตัดสินใจนั้น เพราะจินตนาการออกว่าเบนิมารุเองก็ต้องรับมือกับระดับผู้บริหารของศัตรูอยู่เหมือนกัน และดูเหมือนว่าการตัดสินใจของกาเบรียลนั้นจะถูกต้อง แม้ว่ากองพลสัตว์อสูรของจักรวรรดิแต่ละนายนั้นจะมีกำลังรบที่สูงพอ แต่ว่าการเคลื่อนไหวในฐานะหน่วยรบนั้นก็ยังไม่ดีมากนัก ดังนั้นต่อให้ทัพรวมที่ด้อยเรื่องจำนวนกว่าก็ยังสามารถรักษาการประสานงานที่คล่องแคล่ว รักษาแนวรบเอาไว้ได้ เพียงแต่เรื่องจำนวนที่ด้อยกว่านั้นก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ตรงจุดนี้นี่เองที่ตั้งใจจะเอาทัพหนุนเข้ามาเสริมแล้วส่งสัญญาณให้โต้กลับ กาบิลที่มองดูรอบๆอยู่นั้นจึงได้พูดขึ้นมาว่า ดีละดูท่าจะไปได้สวยนะโซกากลับมาฟื้นฟู ได้โดยปลอดภัยแล้วข้าน้อยเองก็ต้องพยายามบ้างละ เมื่อกาบิลได้กล่าวเช่นนั้น คู่มือของเขาจึงได้พูดออกมาว่า รับมือกับข้าอยู่ก็ยังมีเวลาไปมองทางอื่นอีกนะ สบายใจเหลือเกินนะเจ้านะหอกที่คมกริบแทงเข้าใส่กาเบลที่หันหน้าไปมองสนามรบอย่างต่อเนื่อง อีกฝ่ายหนึ่งก็คือบาลาก้านั่นเอง แม้ว่ากาดิมจะแยกออกไปกับคาเลออนแล้ว แต่ว่าการต่อสู้ของบาลาก้าก็ยังคงดำเนินต่อไป ในขณะที่หลบหอกของบาลาก้ากาเบลจึงได้หัวเราะพูดออกมาว่า ฮ่าฮ่า พอดีเป็นคำสั่งของแม่ทัพของพวกเรานะจะมามัวตั้งสมาธิอยู่กับเจ้าคนเดียวก็คงไม่ได้หรอก เมื่อกาเบลได้กล่าวเช่นนั้น บาลาก้าก็พูดว่า นี่ข้าโดนดูถูกอยู่สินะ บาลาก้าก็รู้สึกไม่พอใจ แต่กาเบลก็พูดว่า คนที่ดูถูกคนอื่นคือพวกเจ้าไม่ใช่หรือ ถ้าผู้ชายที่ชื่อว่ากาดิมคนนั้นเอาจริง ตั้งแต่แรกแล้วเราก็ข้าน้อยก็อาจจะไม่ได้ยืนอยู่ดีแบบนี้ก็ได้ พอกาเบลได้พูดความจริงออกมาบาลาก้าจึงได้พูดว่าฮึราชาสรรพศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่แล้วไหนเลยจะต้องมาเอาจริงกับคนอย่างเจ้าล่ะ เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วกาเบลจึงได้ส่ายศีรษะอย่างละอา กาเบลก็พูดว่านั่นแหละที่เขาเรียกว่าประมาทที่เขาพูดกันว่าเวลาสิงโตจับกระต่ายมันต้องทุ่มกำลังให้สุดตัวไม่ใช่เรื่องไงในโลกที่เข้มแข็งก็คือผู้รอดผู้อ่อนแอก็คือคนตาย แบบนี้นะไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครก็ต้องเอาจริงให้เต็มที่ถึงจะเป็นมารยาทเซ กาบิลก็ได้ตอบกลับมาอย่างสง่างามอันที่จริงแล้วระหว่างที่พูดเรื่องนั้นกาบิลก็ยังคงนึกถึงพวกพ้องของตนไปด้วยมีแต่คนที่ไม่ค่อยได้ทุ่มเทพลังอย่างเต็มตัวกับคู่ต่อสู้ทั้งนั้นเลยแฮะ จู่ๆก็ได้พลันคิดขึ้นมาว่าที่นำมาก่อนใครเลยก็คือดีอาโบ กาบิลก็เคยต่อสู้ด้วยในการซ้อมประลองแต่ก็โดนอัดจนน่วมแบบที่ค่อนข้างจะโดนดูถูก และกาบิลจึงได้คิดในใจว่าคนคนนั้นก็เป็นข้อยกเว้นนี่นะเดิมทีถ้าข้าเอาจริงแล้วก็คงจะจบในเสี้ยววินาทีไปแล้วเลยบ่นไม่ได้หรอกถึงจะอยู่ในสถานะเดียวกันแต่ท่านดีอาโบกับข้าน้อยก็มีพลังที่ต่างกันคนละเรื่องเลยถึงจะน่าเศร้าแต่ก็เป็นความจริงเขาได้รับเกียรติอันสูงส่งอย่างมารศักดิ์สิทธิ์12ราชาผู้พิทักษ์มาจากลิมาโลแม้ว่าจะรู้สึกภูมิใจแต่กาเบลก็กลับรู้สึกว่าเจียมเนื้อเจียมตัวมากกว่าพอได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเลยแข็งแกร่งขึ้นก็เลยรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของพวกดีอาโบ แม้กระทั่งสามสาวปีศาจที่ได้แต่เฝ้ามองการวิวัฒนาการในงานฉลองชัยชนะก็ยังคงแข็งแกร่งกว่าพวกกาเบลมากถ้าอย่างนั้นอย่างดีอาโบที่วิวัฒนาการแล้วจนแข็งแกร่งขึ้นมากว่าพวกเธอก็คงจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดชนิดที่กาเบลจินตนาการไม่ถึงเลย สู้ไปก็ไม่ชนะก็ยอมรับอยู่หรอกว่ามันช่วยอะไรไม่ได้แต่ถ้าตัดใจไปจริงๆมันก็จบกันถ้าไล่ตามต่อไปโดยที่ไม่ได้ตัดใจแล้วก็ต่อให้ตอนนี้เอาชนะไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไรกาเบลได้คิดแบบนั้นและมองไปยังข้างหน้าอยู่เสมอเพราะกาเบลก็เป็นแบบนี้นี่แหละถึงได้รู้จักความแข็งแกร่งที่แท้จริงแม้ว่าจะเป็นแค่ความคิดของตนเองแต่ก็เข้าใจได้โดยสัญชาตญาณว่าเขาไม่ใช่คนอย่างกาเดมหรือว่าบาลาก้าอย่างแน่นอนด้วยเหตุนี้กาเบลจึงได้กล่าวออกมาว่าดังนั้นข้าน้อยไม่มีทางแพ้อย่างแน่นอน เมื่อกาเบลได้กล่าวเช่นนั้นบาลาก้าจึงได้พูดว่าเพ้อฝันยังไงพวกแกก็ต้องแพ้อยู่แล้วจงรู้เอาไว้ซะเถอะว่าการตายตั้งแต่ตรงนี้โดยที่ไม่ได้เผชิญหน้ากับนรกข้างหน้าก็ถือว่าเป็นความเมตตาจากพวกข้าแล้ว การโจมตีของบาลาก้าก็เฉียบคมมากยิ่งขึ้นกาเบลก็ปัดป้องได้อย่างคล่องแคล่วเช่นเดียวกันในขณะที่หลบการโจมตีอยู่นั้นกาเบลจึงได้พูดขึ้นมาว่า นั่นน่ะพูดถึงการเปลี่ยนร่างของพวกทหารฝั่งของเจ้าใช่ไหมอยากให้ช่วยบอกกันหน่อยเหมือนกันนะว่าทำยังไง ทันทีที่กาเบลได้ทักออกไปเช่นนั้นการเคลื่อนไหวของบาลาก้าก็ได้ทื่อลงและจ้องมองไปที่กาเบลอย่างหวั่นไหวเล็กน้อยบาลาก้าได้พูดว่าโหมองออกด้วยหรือ แน่นอนสิก็ฝั่งของพวกเราก็มีผู้บัญชาการที่เก่งกาจมากๆอยู่นะ เมื่อกาเบลได้โอ้อวดอย่างภาคภูมิใจบาลาก้าจึงได้พูดว่าถึงยังไงมันก็สายเกินไปแล้วคำสั่งได้ถูกประกาศออกไปแล้วสิ่งที่พวกแกทำได้ก็มีแค่ต้องตายไปท่ามกลางความสิ้นหวังเท่านั้นแหละ บาลาก้าได้กล่าวเช่นนั้นและชี้นิ้วออกไปไปยังหลักฐานของเรื่องนั้นที่ตรงนั้นก็คือร่างของโกซาลินที่ฟื้นตัวขึ้นมาเต็มที่แล้วและกาเบลจึงได้พูดว่า พลังฟื้นตัวสุดยอดเลยนะแต่ถ้าแค่ระดับนั้นแล้วก็ สำหรับคนเก่งๆมันก็เป็น skill ที่มีกันอยู่แล้วนะ กาเบลได้พูดออกมาด้วยความสงสัยก็รู้อยู่แล้วว่าโกซาลินนั้นปลอดภัยดีดังนั้นกาเบลจึงได้คิดว่าไม่น่าตกใจอะไรแต่ว่าบาลาก้าก็ได้ยิ้มออกมาอย่างมั่นใจบาลาก้าพูดว่าผิดแล้วไม่ใช่โกซาลินแต่เป็นรอบๆต่างหาก เมื่อกาเบลได้ฟังเช่นนั้นเขาจึงได้หันกลับไปมองอีกครั้งและเขาก็สังเกตเห็นพร้อมกับอุทานออกมาว่าหืม กาเบลก็ได้รู้สึกเสียวสันหลังว่าที่ตรงนั้นก็มีร่างกายของทหารจักรวรรดิที่ล้มลงไปแล้วอยู่ไม่ได้เข้าใจความคิดของบาลาก้าที่อวดความตายของพวกพ้องเลยไม่สิก่อนหน้านั้นกาเบลจึงได้คิดในใจว่าจะว่าไปแล้วคนพวกนั้นตายไปตอนไหนกันน่ะ เพราะว่าศัตรูมีจำนวนมากเกินไปก็เลยไม่ทันจะได้ใส่ใจแต่ว่าจำนวนของศัตรูที่ตายไปนั้นมันดูแปลกๆ พอมองดูดีๆแล้วก็ยังมีคนที่ถอยห่าง ออกจากแนวรบที่ร่อนลงมาสู่พื้นอยู่เยอะเลยพอมองไปตามปลายทางของพวกเขานั้นก็จะเห็นคนกระอักเลือดออกมาและล้มลงไปด้วยกาเบลจึงได้เปล่งเสียงออกมาว่าอะ กาเบลก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและบาลาก้าจึงได้พูดว่ารู้ตัวแล้วหรือ กาเบลก็ยังคงเฝ้ามองต่อไปและพูดออกมาว่าไม่จริงนะตายเองและตอนนี้กาเบลเขาตกใจกับการตายของทหารจักรวรรดิ เมื่อเห็นท่าทีของกาเบลแล้วบาลาก้าจึงได้ช่วยตอบมาว่าถูกต้องท่านกาเดียมได้ตัดสินใจแล้วไงล่ะพวกเราในตอนนี้ก็กำลังทำการทดลองครั้งสำคัญอยู่ กล่าวจบแล้วบาลาก้าเองก็ได้แฝดเสียงหัวเราะลั่นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งนั้นดังไปทั่วสนามรบทำให้ใครก็ตามที่ได้ยินต่างก็รู้สึกหวาดกลัวกาเบลเองที่เห็นท่าทางแบบนั้นแล้วก็นึกกลัวขึ้นมาเพราะรู้แล้วว่าก็กำลังจะเกิดเรื่องที่น่ากลัวขึ้นก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัดจบไปก่อนนะครับเพราะว่าบทมันตัดไปฝั่งของคาเลออนนะครับเดี๋ยวบทมันจะมั่วซั่วผมก็เลยแยกนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ